อยู่ที่เก๋าครับเพื่อนบอย ขึ้นมาตั้งที่เซนเตอร์ครับเจ้าของโซนครับบอย มาที่เก๋าครับ
มาที่เทพ
เก๋ากระชากขึ้นมาเองจ่ายมาบาสเดินไปทางด้านขวาอยู่ที่บวบ บวบ
ครึ่งหลังนี้ต้องบอกว่านครชัย
หาช่องครับทำท่าบวบจะยิงไม่ยิงไกลขึ้นมาตรงกลางเก็บได้ครับโดยเพย์เมเกอร์ตัวเก่งครับบอย ไหลมาลูกนี้แม่จับยาวเกินไปฮะ แหมสนามค่อนข้างที่จะ control บอลลำบากแล้วฮะ มันฉลับน้ำครับมีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้ครับบาสตั้งป้อมแล้วไหลไปด้านขวา เสาเปิดยัดมาเสาสองแม่ยังดักไว้นะครับทางด้านของป๋อง
มาที่เจ้าแบงค์เขาหายเลยเกมวัดใหญ่แล้วเจ้าแบงค์แต่แล้ว
แหม่เป็นทางด้านของแบงค์นะครับ
สองหนึ่งแล้วตอนนี้อีกหนึ่งนาทีเศษๆแล้วครับ
ได้ยิงจังหวะนี้ฮะทางด้านของเจ้าแบงค์ครับ
มาที่เจ้าแบงค์
อยู่ที่ป๋องครับจังหวะนี้ฮะ
เปลี่ยนชุดได้พร้อมเลยครับ
จ่ายมา ฉลับเล็กน้อยครับแบงค์แหมไม่ผ่านครับบอยดักไว้ได้
จริงนะครับในสนาม
เหลียงหลบกับทางด้านของแบงค์ครับบอยไหลไปด้านซ้ายครับ
มาชัยธรนะครับ
เปิดข้ามฟากมาเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วแม่ฉลับแม่ลูกนี้ครับทางด้านของเอ็มครับ ไปชาร์จผู้รักษาประตูครับเป็นลูกฟาวล์นะฮะ
สามวินาทีนะครับก็รอนะ ขอเจ้าหัวออกมาส่งคาร์ลอสลงไปครั้งหนึ่ง เจอจากไว้มาที่พัด เจ้าถูแล้วเปลี่ยนออกมาที่เชษ
จ่ายเข้ามาเอ ดึงหลอกแต่เข้าขวาเอได้ยิงลูกนี้โอ้โหครับเรียบร้อยเลยครับทางด้านของเจ้าเอครับ แม่เหลือหลายเหลือเกินครับลูกนี้ฮะดึงเข้าขวาแล้วตะวันลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ ทำให้เพื่อนบอยครับออกนำทางด้านสุนีกล่องภาคไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการยิงของเจ้าเอแล้วฮะ แหมยิงลูกนี้เหลือหลายเหลือเกินฮะต้องบอกว่ายิงได้อย่างสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยทีเดียวครับทางด้านของเอ
เจ้าสายไว้อย่างนี้
สุนีกล่องพระต้องเปิดเกมลุกแล้วฮะสกอร์ตามหลังแล้วลูกนี้
เสียบอลแล้วไปฟาวครับ
แต่ยาวเกินไปครับบาสไหลมาตรงกลางชิงหนึ่งสองมาบาสแม่จังหวะสุดท้ายครับ สุนีกล่องพระครับยังดักไว้ได้ครับยังได้เป็นลูกเตะมุมนะฮะเพื่อนบอย ลูกนี้เอ
เอาอีกเวลาครับสี่นาที
บวกได้ยิงลูกนี้โอ้โห ทางด้านของบัวครับต้องบอกว่ายิงจากแถวสองฮะ
การนำ มาที่โคตะ
ลูกนี้ต้องเอาสองแถวไปเก็บเลยฮะทางด้านของบัวครับ
โอ้โหแหลมเกือบ
เป็นนักเตะจากเกาหลีนะฮะทางด้านของบัวครับ เตะตะบันด้วยขวาลูกนี้ครับแม่ ข้ามคากับไปเฉยเลยฮะ
มาที่เจ้าเจมาพี่พัดเตะกับเจจังหวะนี้เข้าขวาแล้วยิงไม่ดีครับ แต่ช่วยได้นครชัย แล้วเคลียร์ไม่ผ่านจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหยังช่วยกันได้ที่โชตัก มาที่
เป็นบอลของสุนิครับอยู่ที่บอย
โสตาแทงขึ้นมาจังหวะนี้แล้วหลุดมา แบงค์เก้าแบงค์
เปิดมาลูกนี้จะให้ป๋อง
ไหนจังหวะนี้
ต้องทุบทิ้งแล้วฮะ
เอาของเก่งนะวันนี้
แหมเกือบ เล่น
นครชัย
ของป๋องฮะ อยากได้เป็นลูกเตะมุมครับสุนีกล่องฟ้าครับแหมเป็นลูกทุ่มนะฮะ
เราเป็นของ
คืนมาบอย
วันนี้เราเป็นของข่าวครับ
โยกเข้าขวาครับริมเส้นลูกนี้ครับแหมยังเอาตัวรอดไม่ได้ครับบอยคืนมาตั้งกันใหม่ครับ ดึงหลอกลูกนี้บอยยังเก็บได้ครับบอยแหมจ่ายลูกนี้ยังติดทางด้านของแบงค์ครับ ลึกถึงผู้รักษาประตูครับของสุนีกล่องฟ้าครับเล่นเร็วขึ้นมาเอดักไว้ได้ครับเอ รอเพื่อนขึ้นเติมแล้วจ่ายเข้าฟากมาที่บาสได้แปรลูกนี้โอ้โหฮะตั้งหน้าเท้าแปรนะครับจะตีกอล์ฟเลยครับทางด้านของบาสครับ แม่ครับ โบบาสจังหวะนี้ฮะต้อง
ไปหมดเลยตอนนี้
เล็งที่ไม้กอล์ฟใหม่เลยฮะ
มาที่พัด
แต่โดยหน้าหน้าเท้าลูกนี้ครับเปิดหน้าเท้าแปรให้มุมกว้างเกินไปครับทางด้านของบาสเกือบไปแล้วครับทางด้านของเพื่อนบอยครับ บทบาทของสุนีกองพระครับ เปิดเกมบุกเพื่อจะทวงประตูตีเสมอให้ได้ครับ โดดดันสูงแล้วเสียบอลมาเอเบียดเอาชนะมาดึงหลอกแต่งเข้าซ้ายยิงหักข้อมาแล้วเป็นจังหวะสุดท้ายทางด้านของบาสครับแม่ยิงจ่อจ่อครับไม่เหลือ เป็นทางด้านของเพื่อนบอยครับเป็น ลูกนี้ต้องยกเครดิตให้ทางด้านของบาสครับ ยิงเข้าไปครับแหมเจ้าตัวก็อยู่ใน อันดับทำเนียบดาวซันโวแล้วทางด้านของบาสครับ แหมจังหวะดึงหลอก แล้วดึงหลอกจังหวะนี้ครับแม่ทางด้านของเอ็มฮะยังไม่มีมุมยิงครับเปิดมาเสาสองตุ้งโมงทิ้งยังไม่ออกครับเคลียร์สุดท้ายก็ออกไว้ครับทางด้านของบอย แหมเพื่อนเพื่อนแล้วฮะ
เข้ายิงจังหวะนี้โอ้เข้าทำจังหวะนี้บอก แน่นอนมากครับนครชัย
แต่เป็นลูกเตะมุมครับสุนีกล่องพระครับมุมตรงด้านขวา เป็นสั้นๆมาครับ ถึงเส้นหลังแล้วจัดยองยิงยัดลูกนี้ครับไปผ่านทางด้านของบอยยังเก็บได้แต่งเข้าซ้ายปั๊มจังหวะนี้ครับ บวบอ่าเล่นนิ่งๆครับจ่าย จะสวนกลับเร็วครับ จ่ายลูกนี้ครับทางด้านของแบงค์ฮะจะให้ทางด้านของเอครับก็แรงเกินไปครับ แหมจังหวะสวนกลับเร็วครับเมื่อสักครู่ครับทางด้านของเพื่อนบอยเกือบไปแล้วครับถ้าจ่ายกันดีๆนี่มีโอกาสนะฮะ บอยทุ่มคืนมาครับ ยังเป็นบอลของสุนีกล่องพระครับเคาะสั้นๆหนึ่งสองแก้ไขออกมาสวยฮะทำชิ่งขึ้นมา จ่ายมาลูกนี้ครับยังเก็บได้ครับสุนีกล่องพระดึงหลอก ขนานเส้นมาเก๋าตัดไว้ปล่อยให้เอคืนมาเก๋าได้กดลูกนี้เลี้ยงเพราะแม่โอ้โหฮะ จังหวะสุดท้ายครับเก๋าจะล็อกเข้ามายิงเอาถนัดแล้วฮะ เสียบอลให้กับบอยเปิดเข้าฟากมาแม่บวบยังดักไว้นะครับบอยจังหวะสุดท้ายครับเก๋าฮะต้องจิ้มทิ้งออกหลังไปครับอยากได้เป็นลูกเตะมุมฮะทางด้านของ สุนีกล่องผ้าครับเตะบุกจากทางด้านขวาฮะ เพลเมเกอร์ตัวเก่งนะครับทางด้านของบอยสุนีกล่องผ้าแล้วครับ เปิดมาสองได้มองลูกนี้โอ้โหฮะ จังหวะโมงลูกนี้ก็ พยายามจะสะบัดศีรษะแล้วฮะโดยไม่ต้องก่อครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับเพื่อนบอยบอยไหลมาตรงกลางครับอยู่ที่แบงค์ เสียบอลให้กับทางด้านของสุนีกล่องมาครับยอมมาตั้งกันใหม่ครับเปิ้ลออกมา จ่ายมาตรงกลางแหบบวบยังดักไปได้ครับคืนมาเก๋า แบงค์อ่าวันนี้ครับ ทำผลงานได้ดีครับแบงค์ ประสานงานคู่กับทางด้านของเอจะเปิดยัดลูกนี้ครับยังดักไว้ได้ เก็บลงสวยครับสุนีกล่องพระ ดีดคืนมาจะแหวกลูกนี้ยังไปได้ครับจังหวะสุดท้ายครับติดแล้วเสียบอลให้ทางด้านของเก๋าได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกออกข้างฮะแต่เกือบไปแล้วฮะ จังหวะกระชากเมื่อสักครู่ครับทางด้านของเพื่อนบอยครับตัดไว้ได้ครับแล้วได้ลองยิงชันแหลบลูกนี้ยังเข้ามือผู้รักษาประตูของสุนีกล่องพระครับ แหมคนนี้ก็ถือว่าเหนียวจริงๆนะทางด้านของสุนีกล่องพระครับ ป๋องกระชากขึ้นมาเอง มีทางด้านของบอยประคองอยู่จ่ายมาตรงกลางชิงมาลูกนี้ลุกลงมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหทางด้านของเอ็มครับแม่ล็อกหลบก็สวยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายครับยิง โดนไม่ค่อยเต็มเท้าครับผู้รักษาประตูของ เพื่อนบอยครับยังล้มตัวจับไปได้ครับเกือบตีเสมอได้ครับทางด้านของ สุนีกล่องพระครับเกือบตีตื้นขึ้นมาฮะ จังหวะเมื่อสักครู่ครับหนึ่งหนึ่งแล้วทางด้านของเอ็มครับ ลูก โอ้คลิกยังไงก็ต้องออกนอกกรอบเขตโทษนะฮะ จ่ายลูกนี้ยังติดอยู่ฮะทางด้านของบาส เป็นลูกทุ่มครับสุนีกล่องพระ จ่ายมาไม่ผ่านแล้วฮะ แล้วได้จริงลูกนี้ครับต้องเคลียร์ทิ้งเลยฮะ ตูมเดียวไปเลยครับ อย่างได้เป็นลูกเตะมุมนะครับทางด้านของเพื่อนบอย corner kick ครับมุมธงด้านซ้ายครับ ทางด้านของเอครับ เปิดยัดมาตรงกลางในโป่งลูกนี้โอ้โหแม่เฉียดเสาไปนิดเดียวครับทางด้านของเก๋าครับ แม่ได้ ตั้งศีรษะโหม่งคนเดียวโล่งๆเลยครับแม่ยังไม่ตรงกรอบครับทางด้านของเก๋า สุนีกล่องพระเล่นเร็วมาจับบอลไม่ดียังเก็บได้ครับกระชากขึ้นมาเองครับตรงกลาง หาเพื่อนจ่ายแล้วจ่ายไว้ขวาครับบอยเว้นจังหวะเดียวลูกนี้แม่ โดนเหลี่ยมไม่ค่อยดีก็เกือบเข้านะฮะแต่ข้ามขาดออกไปครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาฮะตอนแรกของเพื่อนบอย เก๋าดึงหลอกครับลูกนี้ฮะ จ่ายเข้าฟากไปที่บัวครับแล้วจะตัดได้ครับสุนีกล่องพระแม่ก็ออกไปก่อนแล้วฮะ ยังอ๋อยังไม่ออกนะฮะอยู่ที่บาส ไหลมาตรงกลางครับ มาด้านซ้ายครับเก๋า ทำชิงหนึ่งสองกับบาสจ่ายเข้ามาลูกนี้สุนีกล่องพระดักไว้ได้ครับเสียบอลปั๊มจังหวะนี้ครับแบงค์คืนมาบาส จ่ายจะคืนมาลูกนี้แม่ก็ติดทางด้านของแบงค์ฮะ เป็นบอลของสุนีกล่องพระครับแม่ยังดักไว้นะครับบวกมาที่บอย บอยเคลียร์ลูกนี้ครับตรงกลางยังเก็บไว้ได้ครับแบงค์ หาบอลขึ้นมาเองยังไม่จ่ายแล้วทะลุมาให้เอเว้นมาที่เสาสองยังโมงดักไว้ได้ครับเข้ามือผู้รักษาประตูสุนีกล่องพระครับเล่นเร็วมาที่ป๋องหลุดทางด้านขวาครับป๋องกระชากใส่ประตูแล้วครับดีดมาให้เอ็มเอ็มแต่งหนึ่งจังหวะหาจังหวะยิงคืนมา ดึงหลอกไปที่เส้นหลังแล้วเปิดมาเสาสอง พักอกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้แหม่ยังติดบอลครับเดี๋ยวจะเสียเลยครับเพื่อนบอยไหลมาที่บาสหลุดมาสามต่อสองครับบาสกระชากขึ้นมาเองไหลมาด้านขวาครับเอมองหาเพื่อนด้านในขึ้นมามาแล้วยิงลูกนี้ยังติดบอลครับยังเก็บได้ครับมาที่เอล็อกหนึ่งเดียวที่บาสแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูออกไปครับทางด้านของบาสแม่จังหวะนี้ฮะ โอ้โหพลาดได้ไงครับทางด้านของบาสครับได้ยิงโล่งๆเลยฮะ แม่บอลนั้นออกผ่านหน้าเสาสองออกไปครับ น่าจะฉลับแล้วฮะทางด้านของบาสยังได้เต็มเลยครับเพื่อนบอย เปิดมายังมงดักไว้ได้ครับหลุดมาที่เอ็มครับศูนย์หน้าของสุนีกองพระ เปิดมาด้านขวาครับหลุดขึ้นมาแล้วฮะ รอเพื่อนขึ้นเติมไหลขึ้นมาบอยแต่งเข้าขวายังโยกหลอกหาเหลี่ยมครับบอย ยังดึงบอลหลอกเลยครับบอยคืนมาไหลมาตรงกลางครับป๋องแต่งเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งลูกนี้ โอ้โหไปจังหวะนี้ครับ เอ็มพยายามจะก้มหลบให้แล้วฮะแต่โค้งไม่พอครับยังไม่เป็นประตูครับแม่ลูกนี้น่าได้ฮะทางด้านของสุนีกล่องผ้าครับลูกปั่นโค้งด้วยเท้าซ้ายครับจังหวะนี้ฮะทางด้านของป่องครับ ยังไม่เป็นประตูครับสุนีกล่องพระมีโอกาสแล้วนะฮะ ยังเป็นบอลของเพื่อนบอยครับ เอ หลอกมาสวยครับเอ จ่ายทะลุช่องให้บาสแต่งดึงเข้าซ้ายหามุมยิงคืนมายิงแล้วยังติดบล็อกแล้วจะสั่งทีทางด้านของแม่งแม่ยิงลูกนี้แป๊ะฮะ ยังเก็บได้ครับเก๋าโดนลุมสองจะแหวกไปเองไม่ผ่านครับปั๊มที่บอลเดินมายังดักไว้ได้ครับจังหวะสุดท้ายครับ ทางด้านของแบงค์ฮะ ฝั่งสัญญาณเลยทีเดียว เป็นบอลของซุนีก่อนครับค่อยๆเซตแล้วฮะ จ่ายมาลูกนี้ติดทางด้านของเก๋าครับจ่ายมาตรงกลางเอ หมวนหลอกโดนลุมสองจะแหวกลูกนี้ปั๊มที่บอลแล้วดักไว้ได้ครับไหลมาลูกนี้แม่แรงเกินไปครับจะให้ทางด้านของบอยฮะ playmaker ตัว เก๋าเกมแล้วฮะ ไหลลูกนี้ก็แรงเกินไปครับอย่างที่บอกครับบอลมัน โดนฝนแล้วฮะ การ จังหวะนี้อาจจะต้องลำบากครับต้องมีการจ่ายเผื่อนะฮะ ทุ่มคืนมาครับมาที่บอย บังบอลจังหวะนี้ครับ โดนทางนั้น ของเก่าครับโดนมือนะฮะเป็นลูกแฮนด์บอลครับ เล่นสั้นๆขึ้นมาครับอยู่ที่บอย บอยเปิดจะให้เอ็มได้มองลูกนี้ไม่ไม่ตรงกรอบครับทางนั้นของเอ็ม จังหวะเปิดของบอยนั้นถือว่าเปิดแม่นเลยทีเดียวครับ ให้กับศูนย์หน้าตัวเป้าครับทางด้านของเอ็ม ได้โหม่งลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบนะฮะ แต่ก่อนนั้นเป็นทางด้านของเพื่อนบอยครับยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์แล้วจ่ายมาไม่ดีครับอยู่ที่บอย จะดึงหลอกครับแม่โดนลุมสองฮะขึ้นเกมไม่ได้คืนตั้งกันใหม่ครับจ่ายลูกนี้เสียครับบาสปากก็ได้ครับแล้วล็อกหลบผู้รักษาประตูแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแม่เหลือลายฮะทางด้านของบาสครับโอ้โหฮะตัดบอลลูกนี้ได้แล้วก็กระชากเข้าไป เหมือนจะยิงครับแต่เลือดไปจริงๆฮะล็อกหลบผู้รักษาประตูครับแล้วยิงเข้าไปครับทางด้านของบาสฮะ ถือว่ามีความคล่องเลยทีเดียวครับ ทำให้สกอร์ออกนำเป็น สามประตูต่อศูนย์แล้วครับ บอยยังดักไว้ได้ครับมาบอยมาที่บอยฮะแหมบอยกับบอยเจอกันแล้วครับบอยแต่งเข้าขวาแล้วลองยิงลูกนี้แม่ยังติดทางด้านของบอยครับโอ้โหฮะบอยได้ยิงไปติดบอยครับ บอยของสุนีกล่องพระครับยิงไปติดทางด้านของบอยของเพื่อนบอยแล้วฮะ จ่ายลูกนี้แล้วจะโดนตัดหรือเปล่าเก๋าได้ยิงลูกนี้จังหวะสุดท้ายครับเรียบร้อยแล้วฮะแม่พยายามจะเซฟด้วยเท้าครับแต่เซฟลูกนี้ครับ ก็เซฟไม่พ้นแล้วฮะเอาจนได้ครับทางด้านของเก๋าครับ บวกสกอร์ให้กับเพื่อนบอยครับ อีกหนึ่งลูกครับเป็นสี่ประตูต่อศูนย์แล้วฮะ เวลาในสนามนั้นเหลืออยู่หนึ่งนาทีเศษครับ ยังไม่รวมทดเจ็บนะฮะในครึ่งเวลาแรก เป็นลูกเตะมุมครับของเพื่อนบอยครับยกมาลูกนี้ยังมงดักไว้นะครับแถวสองแบงค์เก็บได้ แบงค์เข้าขวาหาช่องยิงครับแบงค์แล้วกดลูกนี้โอ้โห จังหวะม้วนบอลครับหาเหลี่ยมยิงทำได้ดีทีเดียวครับทางด้านของแบงค์ครับ จังหวะกดก็ข้ามคานออกไปฮะ แหมถือว่าเล่นดีครับวันนี้ครับ ตัวเล่นของเพื่อนบอยครับทางด้านของแบงค์กับเอฮะ หลุดมาครับชุนีกล่องพระ เปิดยัดเข้ามาแหมเอ็มครับลูกนี้ครับแหมมีโอกาสแล้วจับบอลลงลูกนี้ จับไม่ดีครับ ทางด้านของเอ็มฮะ เป็นลูกทุ่มครับของเพื่อนบอย ตั้งที่บอยครับเจ้าของสโมสรแล้วฮะเปิดยาวข้างหน้ายังมงดักไว้ได้ จังหวะสุดท้ายก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับเล่นเร็วขึ้นมา เปิดขึ้นมาครับจ่ายขึ้นมาอีกที คืนมาตั้งที่บอยยังเก็บไว้ได้ครับบอย ต้องให้คนนี้นะครับทำเกมแล้วสุดท้ายเสียบอลให้กับแบงค์จ่ายทะลุมาดักไว้สวยครับแม่เกือบไปแล้วฮะแล้วจะสวนเร็วลูกนี้แม่จ่ายลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ จังหวะสวนกลับของสุนีกล่องพระจริงๆก็มีโอกาสครับ แต่จังหวะ สุนีกล่องพระจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นมาเล่นมา
เล่นกันต่อครับเพื่อนบอยอยู่ที่บวบ กระชากทำไมครับบวบ จ่ายมาที่บาส ดึงหลอกมาครับบาส งัดเข้ามาตรงกลางให้เอแหม ยังตัดดักไว้ได้ครับทางด้านสุนีกล่องพระ แล้วผู้ตัดสินครับก็เป่านก